I am on a whole nother level. Girl, he only fucked you over cause you let him. Girl, I guess he didn't know any better. Girl, that man didn't show any ever. Do all I can just to show you you're special. Certain it's your love that holds me together. Lately you say he been killing the vibe.
สวัสดีครับพบกับช่องช่างทองนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมา ดูคุณสมบัตินะครับของสร้อยทองลายโซ่ขตกิตตันนะครับ คุณสมบัติที่โดดเด่นนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับที่เห็นนี้นะครับ เป็นสร้อยทองขนาด5 บาทนะครับ อันนี้เป็นสร้อยเก่านะครับ สร้อยที่ใช้แล้วนะครับอันนี้ ใช้มาเป็น10 ปีนะครับ ใส่มาแล้วเป็น10 ปีนะครับคุณสมบัติมัน ก็คือ ยังอยู่ในสภาพเดิมนะครับไม่มีบุบสลายนะครับ เพราะว่าเป็นสร้อย <coughs> ลายตันนะครับ ใส่มาเป็น10 ปีนะครับไม่มีขาดไม่มีบุบนะครับคือคุณสมบัติที่ดีนะครับของสร้อยลายนี้นะครับ ลายโซ่ขตกิตตันนะครับ ดูกันใกล้ๆเลยนะครับ ทรงห่วงนะครับตัวสร้อย ไม่มีบุบเลยนะครับ ทำเสร็จ ทรงไหนก็ยังอยู่ทรงนั้นนะครับสร้อยลายนี้นะครับ โดนทับนะครับโดนกระแทก ยังไงก็ไม่บุบนะครับ นี่คือคุณสมบัตินะครับของสร้อยลายโซ่ขตกิตตันนะครับ ไม่มีบิดนะครับไม่มีเบี้ยวนะครับ ดูกันแบบใกล้ๆนะครับให้ดูกันแบบใกล้ๆ ที่เห็นเป็นคราบดำๆนะครับก็คือ เราเป่าไฟนะครับอันนี้เราจะทำการ ทำสีทำความเงาใหม่นะครับ ทำสีทำความเงาเสร็จมันก็จะเป็นสร้อยใหม่ขึ้นมาเลยนะครับผม เป็นคุณสมบัตินะครับของสร้อยลายนี้นะครับซึ่งเป็นลายที่เก่าแก่นะครับแต่ว่าความนิยมไม่มีเสื่อมคลายนะครับ คนก็ยังนิยมใช้ลายนี้กันอยู่นะครับเป็นสร้อยที่ เรียกว่าแบบเรียบๆนะครับแต่ความทนนี่ อันดับหนึ่งนะครับ รับประกันความทนกันเลยทีเดียวนะครับ สภาพยังคงเดิมนะครับไม่มีบุบไม่มีเบี้ยวไม่มีบิดนะครับ อันนี้จะเป็นขนาด5 บาท นะครับอันนี้ พักพวกกันนะครับ <coughs> ฝากมาทำสีทำความเงานะครับ เพราะว่าใส่ไปเรื่อยๆนะครับความเงามันก็จะหมองลงนะครับมันจะมัวหมองไม่เงานะครับ แต่ความทนนี่สุดยอดนะครับ คลิปนี้เราก็มาแนะนำกันนะครับ ว่าคุณสมบัติที่ดีของสร้อยลายนี้นะครับ เป็นยังไงนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ลายนี้เขาเรียกว่าลายโซ่ขตกิตตันนะครับ ลายโซ่ขตกิตตัน มีขายตามร้านทองทั่วไปนะครับ เป็นลายที่ยังนิยมกันใช้มาตลอดนะครับผม ท่านใดสงสัยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องทองนะครับ คอมเมนต์สอบถามใต้คลิปกันได้เลยนะครับ ผมยินดีตอบทุกคำถามนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ